เต็มตะกร้าเลยค่ะตะกร้าเล็กไปใส่ไม่หมดโอเคเดี๋ยวเาเอาเข้าบ้านก่อนเต็มตะกร้าเลยแม่หนูจะถือให้ไว้ไอช่วยถือให้อ่ะป่ะเอาไปไว้ในครัวนะคะรีบวิ่งไปเลยโอ,โอ้พี่จีหน้าขาวเลยค่ะอิจิโร่ไงสุดรลอของแม่กลับมาบ้านทำความสะอาดรถนะคะ ทำความสะอาดรถเรียบร้อยแล้วก็เตรียมผักเตรียมขนมนะคะแล้วผ้าที่เราไปเที่ยวกันเราก็ซักตากเรียบร้อยนะคะทําความสะอาดในบ้านนะคะให้เรียบร้อยทุกอย่างเลยนะคะเพราะว่าต้องทําบ้านให้สะอาดนะคะประตูทางคงทางเข้าถ้าบ้านไม่สะอาดก็ไม่มีความโชคดีนะคะต้องทําบ้านให้สะอาดพระเจ้าก็จะมาเข้าบ้าน,นะคะทำหลังคาเสร็จแล้วเนาะ เปลี่ยนหลังคานานเลยนี่หลังคาสีเดิมเหรอพอ่อไม่เปลี่ยนอันนั้นก็เป็นไม่ได้ไดไอืมไม่มีแล้วมันไม่อยู่แล้วไม่อยู่อ่ะเนาะแต่ประตูเปิดอย่างนั้นอยู่อ่ะแม่อยู่วะไม่อยู่ะต้องไปไปทั้งหมดอ่ะมั้งอืมน้องคล้องอ่ะถึงแล้วเดี๋ยวเอาผักกับของสากไปให้ คุณปู่คุณปู่ไม่อยู่บ้านโอปาจางกับน้องสาวน่าจะอยู่ในบ้านน้องอาเรียกว่าป้าจังไหมรู้ว่าอยู่บ้านน้องชายอยู่บ้านน้องชายหรือเปล่า <laughs> แม่ฮิโร่ชอบมาอยู่บ้านน้องชายค่ะแม่แบบกินไอนติม <laughs> ไหนโอ้บ oh, hmm? nah, ้าจังโอโฟโลเดี๋ยวรอก็ได้อาโนอาเอานี้ให้เข้าบ้านก่อนไหมไปเข้าบ้านก่อนรอโอบ้าจังก่อนเข้าเข้าโอโฟโลอืม ตรงไม้สวยจังこれ赤服まこれ買ってきたทาบะท่านายก่อนเลยป้าจังอาบน้ำอยู่อะเซลล์น้องเอาสามมาหาจังหวะขอบคุณมากขอบคุณมาก

これかけぼれかけ上げる。いったい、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 いったないったい、ったい、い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 ったなかったい、かったかいったい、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 いっんい、いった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 い、いなたい、いったい、いあたんいったい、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 いんたい、い、いったい、い、いい、い、いったい、い、い、いったい、い、い、 อ๋อมาจามาแล้วลูกพื้งสาบผมโอ้าจามพึ่งอาบน้ำเสร็จโอ้่าจาโอเครอจาม あれをよくキのは何で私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 は何に私く何で私は何何で私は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 んで私 <laughs> は何で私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 は何は何で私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 は何で อันนี้อันนี้ของโอจิจังค่ะเขาแยกกันให้นะอันนี้โอจิจังโอจิจังมาแล้วลูกโอจิจังมาแล้วน้าอันนี้ก็โตบาจังค่ะ 여기 들어와 봐. 나 어저짱 기타요. 아, 이거 파노 콘솔. 진짜. 아, 마마

那拜拜，欧巴桑了，老公、no, oh。来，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 

ของย้าเล็กนะคะผักผักในสวนของแม่แมมแล้วก็ของฝากน แล้วก็เริ่มแล้วเราเราว่าจะก่อนว่าจะจักอยู่ไหนเนี่ยครับนี่ก็ไปกันนิดหน่อย <coughs> <coughs> <coughs>

โอ้า้จางโอ้จัง่างอางโอ้จงโอ้จง้จ oh. ง้ <porque> ้โอางาแงจ้ง <precisa Judy> <kay> ไปทำอาหารกินที่บ้าน้านั่งดีๆลูกไม่หยับไม่ยับเดี๋ยวล้มไม่หยับสิ่ขาเดี๋ยวล้มนะไปบออานอขึ้นมาแล้ว ก็กล well, ับมาบ้านแล้วนะคะพี่จีคิดถึงแม่เลยแม่ไปข้างนอกแป๊บเดียวโอเคค่ะเดี๋ยวแม่จะพาพี่จีไปเดินแล้วนะคะคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ